สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีดูรถมือสองนะครับ แบบคร่าวๆภายในหนึ่งนาทีว่าดูยังไง คันนี้โดนมาหรือไม่โดนมานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ยากใครๆก็ดูได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Nissan Intelligent Choice Krungthai นะครับ เรื่องรถนิสสันใช้แล้วต้องเราเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ เรามายืนอยู่ที่หน้าตัวรถนะครับ แล้วก็ยืนในมุม สี่สิบห้า องศา ห่างจากรถประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วย่อตัวลงนิดนึงนะครับ แล้วเรามองไปตั้งแต่หน้ารถไปจนถึงท้ายรถนะครับ ตรงนี้คือเราดูที่สันเหลี่ยมครับของรถว่าจะต้องเหลี่ยมคมเหมือนกันนะครับ เท่ากันตั้งแต่หน้ารถจนถึงหลังรถนะครับ แล้วก็ดูดูสีตรงนี้แสงมันจะสะท้อนนะครับ ดูตอนกลางคืนไม่ได้ ดูว่ามันสะท้อนออกมาสีเป็นคลื่นหรือเปล่า หรือว่าเรียบเท่ากันหมดไหมนะครับ อันดับต่อไปนะครับ จากหน้ารถด้านซ้ายเรามายืนฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นท้ายรถด้านขวานะครับเพื่อความรวดเร็วมันจะมองเห็นด้วยกันหมดเลยนะครับ ย่อลงนะครับ แล้วก็อยู่ที่ สี่สิบห้า องศาห่างจากตัวรถประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ มองที่สันเหลี่ยมแล้วก็ดูที่ผิวสีรถนะครับ ว่ามีความเรียบเสมอกันไหมนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เรามายืนอยู่หน้าตัวรถนะครับ แล้วก็เปิดประตูออกทุกบานนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบสีกันนะครับ แนวสีตั้งแต่ชิ้นฝากระโปรง ประตูซ้ายประตูขวา ด้านหน้าประตูหลังซ้ายหลังขวานะครับ ดูว่าสีเสมอกันไหม ลำดับต่อไปนะครับ เรามาดูที่ร่องฝากระโปรงด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ โดยการเปรียบเทียบกัน ขวาและซ้ายตรงร่องตรงนี้มันจะต้องเท่ากันนะครับ พอเราเช็คร่องฝากระโปรงเสร็จทีนี้เรามาดูที่ร่องไฟนะครับ เช่นกัน ถ้ารถไม่เคยประสบอุบัติเหตุมา ไฟไม่ได้แตกไม่ได้ถอดไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวร่องไฟก็ต้องเท่ากันทั้งซ้ายและขวานะครับ พอดูตรงนี้เสร็จ มาดูที่ตัวร่องกันชนกับตัวแก้มรถนะฮะ ถ้ามาจากโรงงานเลยเนี่ยจะค่อนข้างแนบสนิททั้งขวาและซ้าย และไม่มีเผยอนะฮะ จะต้องเรียบกันเลยตรงนี้ ลำดับต่อไปเราก็มาดูที่ร่องตรงประตูหน้าขวานะครับ มันจะต้องตรง บนตรงล่างก็ต้องตรง จะไม่ใช่ว่าบนบนกว้างล่างเล็กอย่างนี้แสดงว่าโดนชนมาแล้วเกิดการซ่อมประตูมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนั้นไม่ใช่ เช่นกันครับ ทุกร่องของประตูต้องเช็คด้วยกันหมดเลยจะต้องเสมอความกว้างจะต้องเสมอกันหมด ร่องกลางร่องหลังนะครับ ทีนี้เราก็วนมาด้านท้าย อย่างที่แจ้งนะครับ เราก็มาดูร่องฝากระโปรงท้ายก่อน ขวาและซ้ายร่องจะต้องห่างร่องไฟต้องเท่ากันเสมอกันนะครับ ไล่ตามเลยมาดูที่ร่องไฟต่อตรงช่วงนี้นะครับซ้ายขวาต้องเท่ากัน ทุกอย่างมันจะต้องอยู่ในระนาบเสมอกันนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถคาดคะเนประวัติของรถคันนี้ได้แล้วว่าเคยทำสีเคยประสบอุบัติเหตุมาหรือไม่นะฮะ คือเรื่องดูรถมือสองเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกนิดนึงนะครับ พอเราดูด้านนอกเสร็จเนี่ย เราอาจจะต้องไปดูตัวถังดูแชสซีดูด้านในแต่ อี พี นี้ที่ผมบอกก็คือดูเบื้องต้นนะครับ ภายในหนึ่งนาทีมันสามารถบอกท่านได้นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังจะดูรถมือสองนะครับว่าสภาพรถคันนั้นน่ะเป็นยังไงมาก่อนนะครับ ก็ถ้าความรู้นี้มีประโยชน์นะครับฝากกดหัวใจกดแชร์นะครับให้บาสด้วยนะครับเราพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าไปครับสวัสดีครับ